ค่าย iAM จับมือ SCA พลิกโฉมวงการเพลงไทย ส่งรุ่น สี่ วงไอดอลหญิง วง BNK48 เตรียมเทรนนิ่งทักษะดนตรีศิลปะการแสดง เร่งเครื่องเข้าสู่ตลาดสากล บริษัท Independent Artist Management จำกัด หรือ iAM ต้นสังกัดดูแลบริหารงานศิลปินไอดอลหญิงวง BNK48 และศิลปินไอดอลหญิงวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ซึ่งเป็นวงไอดอลหญิงอันดับหนึ่งของประเทศไทย วงรุ่นน้องวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท สัญชาติญี่ปุ่นที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก จับมือกับวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง SCA หรือ Superstar College of Art เพื่อพัฒนาศักยภาพศิลปินสู่แถวหน้าระดับสากล
เอาในในเบื้องต้นผมจะบอกว่า ในเชิงของของ บี เอ็น เค ในในบริษัท iAM เองเรามีเรื่องเกี่ยวกับการการฝึกซ้อมน้องเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่น้องเมื่อกี้น้องก็พูดว่ามีทั้งเต้นสองวันเรียนร้องสองวันเราเรามีการฝึกในเชิงของการเป็น ร้องเพลงของ บี เอ็น เค ไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่คนนี้สิ่งที่เรามองเห็นก็คือการเพิ่มศักยภาพของเขาในด้านด้านอื่นๆซึ่งผมมองเห็นว่าอันนี้คือจุดแข็งของ SCA ที่เราสามารถที่จะมาร่วมมือกันได้เพราะน้องหลากหลากหลายคนเนี่ยก็มีความหลากหลายในในในสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็ถ้าสมมุติเขาได้ได้เรียนรู้ในในสิ่งที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้เขาวันหนึ่งเขาอาจจะพบเจอทางของเขาเองก็ได้ผมก็เลยมองว่าอันนี้เป็นหนึ่งเพิ่ม เพิ่มศักยภาพของตัวเองรวมถึงการ การหาตัวเองให้เจอในเส้นทางบันเทิงในอนาคตของพวกเขาเองด้วยครับ
ก็รู้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ทาง iAM ให้ความเชื่อมั่นกับทางสถาบัน SCA ของเรา ทางเราก็ มีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อร้องเต้นพัฒนาบุคลิกภาพ และ ลึกๆไปกว่านั้นคือทางเราเนี่ยสนใจ ในความเอ่อเรียกว่าไง mindset ของเด็กๆ เราจะทำให้เขาคิดดีทำดี แล้วก็เอ่อเป็นศิลปินที่ดี ของวงการครับผม
ค่ะก็ดีใจมาก ๆ เลยที่เอ่อทาง iAM โฟร์ตี้เอท นะคะได้มาร่วมมือกันกับ SCA เราก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้เอ่อได้ฝึกฝนในตัวเองมากขึ้นไปเรื่อย ๆ อีกค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ ก็วันนี้หลังจบเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเราก็จะได้ฝึกเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ
ใช
โอ้ใช่ใช
่
ตื่นเต้นเลย
่
ค่ะก็จริงๆ หนูรู้สึกว่ายิ่งพัฒนาพัฒนาฝีมือเราแล้วก็ skill เรามากขึ้นก็จะยิ่งทำให้เราง่ายแล้วก็สะดวกต่อการทำงานค่ะทำให้อุปสรรคนี้มันก็จะเริ่มแบบคลายไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะเวลาออกงานเราก็จะไม่รู้สึกเกรงแล้วก็เราจะรู้สึกชำนาญ stage อะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างงานแสดงด้วยเหมือนกันก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราอยากเอาเข้าไปใส่มันก็ทำได้ค่ะ
อืม
อ๋อของหนูจะเป็นด้านชอบเดินแบบค่ะ ก็เลยอยากลองเรียนรู้ในด้านนี้ดูค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็หนูอยากลองเกี่ยวกับการแสดงค่ะ ก็เลยอยากลองเรียน acting ดูค่ะ
ค่ะของหนูก็เดินแบบเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันน่าจะช่วยเสริมเรื่องบุคลิกภาพได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ด้านการแสดงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในทุกๆวันนี้ก็เหมือนอาชีพเราต้องใช้การแสดงเป็นหลักเพื่อที่จะสื่ออารมณ์ออกไปได้ดีค่ะ
ค่ะของหนูก็มีทั้งเต้นแล้วก็การแสดงเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวยังไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนเลย อาจจะเรียนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อยากเสริมทักษะด้านนี้อีกเพื่อค้นพบเจอทางของตัวเองอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ค่ะฮุกก็การแสดงค่ะ เพราะว่าได้ลองไปออกกองก็ได้แค่ไปเวิร์กช็อปยังไม่เคยได้แบบว่าเรียนการแสดงอย่างจริงจังค่ะ ก็อยากจะลองเรียนแล้วก็อยากจะเก็บเทคนิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปใส่กับการแสดงของหนูค่ะ
เพราะว่าที่นี่มีทุกอย่างครบวงจรเลยค่ะค่ะ เพราะว่าทางค่ายเราตอนนี้ก็จะมีแต่ร้องกับเต้น แต่ว่าที่นี่คือมีทั้งการแสดงเดินแบบแล้วก็โอวิชาอื่น ๆ ที่เมื่อกี้ที่พี่พิธีกรได้บอกว่ามีครบทั่วทั้งโลกที่แบบอยากเรียนเลย ก็คิดว่าที่นี่น่าจะให้ความรู้เราได้เยอะมากๆเลยค่ะ
อย่างนี้จะพอมีเวลาแบบมาเรียนมาอะไรกันบ้างไหม
มีแน่นอนค่ะมีมีแน่นอนเชื่อว่าในอนาคตก็จะได้เห็นพวกเราที่นี่บ่อยๆ แน่นอนค่ะ
เห็นเขาบอกจริงๆแล้วก็เตรียมไว้สำหรับน้องๆรุ่นสี่แต่ยังไม่เปิดเผยอะไรถูกไหมเอาพูดถึงรุ่นสี่นิดนึง
โอ้ย ก็บอกเลยว่าพวกเราก็ยังไม่ไม่เคยเห็นน้องรุ่นสี่เลยค่ะ
อาจจะมีบ้างบางคนที่ได้พบเจอกันแล้ว แต่ว่าก็รุ่นสี่ก็เรียกว่ายังเป็นความลับอยู่ member ด้วยกันบางคนก็ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่รู้เลย
ใช่
พวกเราก็ก็ยังอยากอยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ฝากฝากความหวังอะไรไว้กับน้องๆเพราะว่าเขาจะก้าวตามเรามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะคอยสนับสนุนน้องๆค่ะ แล้วก็ฝากให้ทุกคนช่วยเอ็นดูน้องๆกันด้วยนะคะ ก็ใช่ค่ะก็
น้องน่ารักกันมาก
ใช่น้องน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเจอน้องๆแล้วเหมือนกัน แล้วก็ฝาก เอส ซี เอ ดูแลน้องๆด้วยนะคะ
ที่นี่คือเด็กๆรุ่นสี่จะได้ฝึกเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าน้องๆรุ่นสี่ถ้าเข้ามาน่าจะแบบว่า skill พัฒนาได้เร็วมากๆแน่ๆค่ะ